สวัสดีค่ะมื้อนี้ข้าวข้าวเช้าเราเนาะเป็นข้าวแลงเลยมื้อนี้ ลูกค้ามาเรื่อยๆป้าวันก็เลยบ่มีเวลากินอืมปลาส้มกับแกงส้มมะรุมใส่กุ้งข้าวจนแห้งหมดว่าสิกินข้าวกินบ่ได้มันอยู่ผู้เดียวเนาะวันอาทิตย์เขาหยุดนะลูกค้ามาเรื่อยๆป้าวันก็บ่ได้กินข้าวปลาส้มเป็นตาแซ่บอยู่อืมข้าวจนแห้งเบิดยังว่าตักข้าวมาว่าสิกินก็บ่ได้กินเนาะซื้อลูกชิ้นเนาะก็กะเพราหมูเนาะก็กะหรี่โอ้ยอยู่จั่งซั้นล่ะมื้อนี้หมานอยู่เลยบ่ได้กินข้าวแต่เช้าเช้ามาแซ่บบ่กินเบิ่งติล่ะลูกกินเบิ่งกินเบิ่งหยิบกินเบิ่งอืมหยิบกินเบิ่งแซ่บบ่นัวบ่นัวบ่ลูกหือ
เดี๋ยวขอลองชิมใหม่
ชิมใหม่เบิ่ง
อืม
กินกับข้าวเหนียวแซ่บอืม
ขอชิมใหม่
กรอบกรอบอร่อยบ่ลูกแซ่บบ่นัวบ่
อืม
เอ้าตอบพี่ยาแหน่ติล่ะว่าแซ่บบ่ <laughs>
ขออีกครั้งหนึ่ง
นัวบ่ลูกนัวบ่นัวบ่แซ่บบ่อืมแกงส้มกุ้งใส่มะรุมข้าวจนแห้งเต๊อะเตินเต๊อะเตินโอ๊ยบ่ได้กินกินข้าวก็บ่ได้กินอืม
ไปแล้วนั่งนั่งงอด้วย
ใครไอ้ดำมันเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นเลย
ไปโน่นแล้วเนาะหลบหลบหลบแล้วนะอืมไปแล้ว
เราไปเล่นฝั่งนู้นจ้ะ
ตรงไหน
นู่นเนาะ
ไปใครจะดูร้านน่ะไม่มีใครดูร้าน
ก็แม่เพลนั่งอยู่ข้างนอกไง
เออแม่แพรวไม่ได้สนใจแม่แพรวไม่ได้ขายของช่วยแม่นะลูกแม่แพรวไม่ได้ขายของช่วยแม่นะ
ฮัลโหล
แม่แพรวไม่ได้สนใจนะแม่ขายคนโอ้ยนกน้อยทำรังแต่พอตัว
แม่เราลงไปเหยียบหญ้าตรงนี้ได้เลยใคร
ไม่ได้เขาถางหญ้าเขาตัดหญ้าอย่างงาม
แล้วก็หญ้าก็ขึ้นมาใหม่เหมือนเดิมแหละ
น้ำหอมโอ้ยเออวิวสวยสวยหลบรถนะลูกหลบรถนะลมเย็นพัดช่วยช่วย
มันตาม
ลมเย็นชัดช่วยช่วยอืมมันมีน้ำหมองสระน้ำน้องพลอยอย่าไปลูกอย่าไปลบมาคนตัดหญ้าสวยงามแห้งเบิ่งลูกชายน้ำกลนน้ำกลนตลอดคุณไอ้ขาวมิกกี้สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามประวันในเด้อบ๊ายบาย